สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับพวกเราจะมากล่าวถึง Anything LLM กันครับ โดยคุณลักษณะของ Anything LLM นะครับ กล่าวโดยก็คือเป็นแอปพลิเคชันแบบ All in One Desktop Service ครับสำหรับทำ แล็บ ครับ
วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Anything LLM แบบง่ายกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมานะครับ ที่คุณชอบเลยนะครับ ของผมเลือกใช้เป็น Chrome นะครับ เมื่อเราอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เราทำการพิมพ์ search ไปได้เลยครับว่า Anything LLM และให้ทำการกดเข้าเว็บของเว็บหลักของเขานะครับ ก็คือ anything llm dot com นะครับ พอเข้ามาที่เว็บหลักนะครับ เราจะมีลิงก์ให้เอ้ยมีปุ่มให้ดาวน์โหลด for desktop นะครับ อันนี้เราก็เลือกเป็นระบบปฏิบัติการของเครื่องของที่เราใช้อยู่ครับ ของผมจะเป็น Windows นะครับ จะเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ก็เลือกไป แล้วตัวระบบก็ทำการดาวน์โหลดครับ ให้อันนี้นะครับ ส่วนของผมนั้นได้เตรียมการดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปิดมาต่อที่ File Explorer นะครับ ก็เป็นที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกแล้วรันได้เลยครับ อันนี้จะเป็น User ของเครื่องนะครับ เราจะลงให้ทุก User สามารถใช้แอปนี้ได้หรือเฉพาะแค่ User ที่เราตั้งไว้ก็ได้นะครับ ตัวผมจะเลือกเป็น User ที่ผมตั้งไว้ครับ อันนี้คือ path ที่เราเลือกว่าจะเอาตัวโปรแกรมนี้ไปลงที่ไหนครับ ผมเลือกเป็น ไดรฟ์ C นะครับ ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมนะครับผมแล้วก็ทำการรอสักครู่นะครับ พอเราโหลดใกล้เสร็จนะครับ ตัว Anything LLM ก็จะขึ้น Setup มาให้เราเลือกครับ ว่าเราจะดาวน์โหลดตัว Library ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ ให้กด Yes ไปเลยครับ เพื่อโหลด Library ทั้งหมดที่มีครับ หลังจากที่ใช้เวลาดาวน์โหลดมาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ตัวโปรแกรมก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Finish ครับแล้วมันจะรันตัว Any โปรแกรม Anything LLM ขึ้นมาให้นะครับ อ่านี่นะครับที่เป็นหน้าตาพร้อมใช้งานสำหรับตัวโปรแกรม Anything LLM นะครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเบื้องต้นเพื่อใช้งานนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากการที่กดไปที่รูปประแจอยู่ทางซ้ายมือครับ กดไปที่หัวข้อ เอ ไอ Provider ครับ เลือกที่หัวข้อ LLM ครับ โดยที่ LLM เนี่ยคือหัวข้อในส่วนของการเลือกส่วนประมวลผลนะครับ ว่าเราจะให้ เราจะเลือกส่วนประมวลผลเจ้าไหนนะครับ เพื่อประมวลผลสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปครับ โดยที่ตัว Anything LLM เนี่ยก็จะมีของตัวเองเหมือนกันนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่ Anything LLM นะครับ ก็จะมีเลือกให้เลือกหลายรุ่นเลยครับ ว่าจะเลือกอันไหนของอะไร แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นของตัวมันเองนะครับ เช่นระบุว่าเป็น text only ก็คืออาจทำได้แค่ text ครับ ถ้าเป็น multi model ก็สามารถจะสามารถทำงานกับรูปภาพหรือไฟล์ได้ครับ หรือว่าจะลองเลือก provider ของเจ้าอื่นที่ไม่ใช่ Anything LLM ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น Gemini นะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้เป็นของ provider เจ้าอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นจะต้อง create เอ พี ไอ key ครับ ผ่านตัว developer user ของแต่ละ provider ครับ เมื่อตั้งค่าในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกด save change ครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานนะครับโดยที่การใช้งานจะเริ่มมาจากการกดปุ่มบวกนะครับ เพื่อสร้างห้องที่เราจะคุยกับตัว Anything LLM ครับ เมื่อสร้างนะครับ ก็เราสามารถใช้คำไหนตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะสามารถพิมพ์โต้ตอบได้นะครับ ตัวอย่างเช่น จะสังเกตได้นะครับว่าตัว Anything LLM สามารถตอบสนองกับเราได้แล้วครับ แต่ถ้าเราพิมพ์บางอย่างที่พิมพ์ขอข้อมูลบางอย่างที่ต้องการเป็นปัจจุบันนะครับ ตัว ตัว LLM ที่เราเลือกมาเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถตอบได้นะครับ เนื่องจากตัว Anything LLM ที่เราเซตค่าไว้ตอนแรกอ่ะจะไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตภายนอกครับ ดังนั้นสิ่งที่ LLM จะสามารถตอบได้จะเป็นข้อมูลที่มีอยู่ตอนที่สร้างตัวเองขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในการในส่วนของการใช้ slash ครับ ที่เป็นตัวช่วยให้เราสามารถย่อคำสั่งที่เราต้องการนะครับ slash เนี่ยคือให้มองว่าเป็นคีย์ลัดครับ โดยที่เราจะใช้คำสั้นๆว่า slash ปุ๊บแทนคีย์คำยาวนะครับ ตัวอย่างเช่น slash reset เนี่ยคือตัวย่อนะครับ โดยที่ความคำเต็มของมันก็คือ clear your chat history and begin a new chat ครับ และเราสามารถสร้าง slash ของตัวเองได้ครับ นี่นะครับดูที่ command นะครับนี่ครับสามารถตั้งชื่อ slash พร้อมได้นะครับ แล้วก็มีคำอธิบายได้ด้วยครับ จะลองใช้ slash แล้ว slash reset ให้ดูครับปึ๊บ slash reset ทุกอย่างก็จะหายไปครับ หรือว่าถ้าเราลองใช้ slash ไทยเนี่ย โดยนี้จริงก็จะตอบเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากใน slash ไทยเนี่ยบอกว่าตอบเป็นไทย response ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มข้อมูลเพื่อให้ Anything Anything LLM เนี่ยทำ RAG ได้ครับโดยการที่กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ เราสามารถ add ข้อมูลเข้าไปได้นะครับ ได้ไฟล์ได้หลายชนิดทั้งเป็น ซี เอส วี ไฟล์เสียงก็ได้ครับ สามารถ add ได้ผ่านทั้งจากในไฟล์ในเครื่องเรานะครับ หรือว่าไป fetch จากเน็ตครับ หรือว่าจะเป็น Data Connection นะครับ ต่อเข้า GitHub ต่อกับ YouTube หรือว่าเอาไฟล์จากโปรแกรมโน้ตต่างๆได้นะครับ เช่น Obsidian Paperless ครับ ปึ๊บปึ๊บเมื่อเรากด add ไฟล์ไปนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์ขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บกดเข้าไป move to workspace ครับ กด save ครับปึ๊บเมื่อสำเร็จแล้วก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาครับ ไฟล์ที่ผมได้ให้ไปเนี่ย คือไฟล์การตอบสนอง ต่อเหตุการณ์น้ำท่วมครับ ผมก็จะลองถามไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในหัวข้อของ Agent Skill ครับ โดยที่ Agent Skill เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ Anything LLM เนี่ยเป็นมากกว่าแชทบอทที่ถามตอบนะครับ จะช่วยให้ Anything LLM เนี่ยสามารถทำงานต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อไปที่เน็ตภายนอก เชื่อมต่อกับ Database หรือว่าจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้ครับ โดยที่การใช้งานนะครับ ก็สามารถใช้งานผ่านแชทที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ โดยที่กดไปที่รูปแอปครับ เลือก Add Agent Skill นะครับ เนื่องจาก Agent Skill เนี่ยจะอยู่ในใน default จะอยู่ในสภาพหลับนะครับ เราจำเป็นต้องปลุกก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านจำได้ เราเคยถามเรื่องราคาทองก่อนหน้านี้นะครับ และแชทบอทไม่ตอบ แล้วเมื่อเราใช้ Add Agent Skill เนี่ย มาดูกันนะครับว่าคำถามเดิมเนี่ย ตัว Anything LLM จะตอบหรือเปล่าครับ นี่นะครับเราก็จะสามารถสังเกตได้ว่าถ้า Agent Skill ทำงานเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ และทุกท่านก็สามารถสังเกตได้อีกนะครับว่าเมื่อ Agent ถูกปลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย แอป Agent จะหายไปครับ นี่ครับปึ๊บก็จะตอบกลับมาครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดความสามารถของ Anything LLM เนี่ยเพื่อจำกัดกรอบการทำงานได้นะครับ ผ่านทางกดที่ประแจครับเลือกหัวข้อชื่อว่า Agent Skill ครับ นี่นะครับ ในหัวข้อ Agent Skill เนี่ยก็จะมีความสามารถ built-in ที่ทาง Anything LLM ทำไว้อยู่แล้ว เจ็ด ตัวนะครับ ก็คือ แล็ก อ่านสรุป Document Scraping Web Generate File สร้าง Chart Search Web นะครับ ที่เมื่อกี้ทาง Anything LLM ทำไปนะครับ หรือว่าต่อกับ เอส คิว แอล Connector นะครับ หรือว่าเราจะสามารถสร้าง Agent Flow ของตัวเองก็ได้ครับ โดยที่เราถ้าเราต้องการสร้างเนี่ย จะสามารถกดไปที่ Open Builder ครับ กดขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าอย่างนี้ครับ โดยที่สิ่งที่เราจำเป็นต้องต้องทำเนี่ย คือเริ่มจากการตั้งชื่อ flow name ก่อนครับ เพื่อให้ตัว LLM เข้าใจเนี่ยว่าตัวแทนของ flow name เนี่ยชื่ออะไร และ description ที่ระบุว่าเงื่อนไขอะไรถึงจะเข้าเงื่อนไขในการเรียกใช้ flow นี้ครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของลำดับการทำงานข้างใต้นี้ ซึ่งเราจะสามารถกำหนดลำดับการทำงานได้อะไรก็ได้นะครับ โดยที่เราจะสามารถเลือกบล็อกขึ้นมาได้ครับ อย่างการกำหนดค่าตัวแปร ใช้ชั่วคราวขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถสร้างได้ครับ หรือจะทำการยิง เอ พี ไอ ออกไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ สามารถเลือกที่จะ web scraping เฉพาะบางเว็บได้ read file หรือ write file ขึ้นมาก็ได้ครับ เมื่อสร้างเสร็จก็กด save ครับ หรือเราจะสามารถหาผ่านทาง Community Hub ได้ครับ กดไปที่ Community Hub Explore Trend Explore Trending นะครับ นี่ครับในของ Any Agent Skill เนี่ย ก็จะขึ้นมาครับว่า มีอะไรบ้างที่ทาง Community ทำขึ้นมานะครับ ตัวอย่างเช่น Calendar Event นะครับ แล้วก็กด Import ครับ เมื่อเราเจออันที่เราสนใจปึ๊บ Import Agent Skill ปึ๊บ เมื่อเรากด Import ไปแล้วนะครับ ก็จะกลับไปดูที่ Agent Skill นะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งใน Agent Skill ของเรานะครับ กดเข้าไปแล้วกด Enable เพื่อสั่งใช้งานครับ กด On เพื่อใช้งานครับ ก็จะขึ้นว่า Skill Active ครับ ทางนี้แล้วก็จะลองกลับไปใช้กลับไปในแชทนะครับ เพื่อลองใช้ความสามารถ Agent ใหม่อย่าง Calendar Event ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทาง ทาง Anything LLM เนี่ยก็สามารถ generate เป็นลิงก์ที่เป็นของ Calendar ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่เราเอาลิงก์เนี่ยกดเข้าไปก็จะเป็นตัวหน้าของ Calendar ที่เป็นตัวสร้างกิจกรรมครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังจะมีในส่วนของกลับไปที่ Open Setting นะครับ ในส่วนของ Tool นะครับ ที่จะเป็นเครื่องมือช่วยให้การ build ตัว Anything LLM ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ โดยที่มี Event Log นี่สามารถดูการทำงานของ Anything LLM ได้ครับ มี Developer เอ พี ไอ ที่เราสามารถสร้าง เอ พี Generate เอ พี ไอ ขึ้นมาเพื่อเอา เอ พี ไอ เนี่ยไปใช้กับแชทข้างนอกเพื่อสร้างแชทหน้าต่างของตัวเองได้ครับ หรือจะเป็น Browser Tool นะครับต่างๆครับ
ครับสำหรับข้อดีของ Anything LLM นะครับ ในเรื่องของ Privacy and Flexible เนี่ย Anything LLM สามารถติดตั้งและทำงานบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของผู้ใช้งานได้ทั้งหมด โดยไม่จำเป็นต้องส่งข้อมูลออกไปยังบริการภายนอก ทำให้มั่นใจได้ในด้านความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูล เหมาะสำหรับองค์กรหรือโครงการที่มีความอ่อนไหวของข้อมูลครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับโมเดลภาษาหลากหลายหรือ Multi Model Support ครับ ทั้ง Local LLM และ Cloud Based LLM ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกโมเดลที่เหมาะสมกับงบประมาณประสิทธิภาพ แล้วก็ลักษณะงานได้อย่างยืดหยุ่นครับสำหรับเรื่องที่ สอง นะครับ RAG Management Anything LLM เนี่ยมีระบบ Vector Database ในตัว ช่วยให้การทำ RAG เป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องติดตั้งระบบเสริมเพิ่มเติม รองรับไฟล์ข้อมูลหลากหลายประเภท เช่น พี ดี เอฟ Doc ซี เอส วี และอื่น ๆ ทำให้สามารถนำข้อมูลจากหลายแหล่งมาใช้ร่วมกันได้อย่างสะดวก ระบบ Workspace ช่วยแยกชุดความรู้ตามโปรเจกต์หรือทีมงาน ลดความซับซ้อน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลและบริบทของแต่ละงานครับ เรื่องที่ สาม นะครับ Agent and Skill ครับ Anything LLM เนี่ยรองรับ Native Agent ที่พร้อมใช้งานช่วยให้ระบบสามารถทำงานเชิงอัตโนมัติ และตอบสนองต่อโจทย์ที่ซับซ้อนได้มากกว่าการแชททั่วไป ผู้พัฒนานะครับยังสามารถสร้าง Custom Agent ได้เอง เพื่อกำหนดบทบาท ความสามารถ แล้วก็ขั้นตอนของการทำงานเฉพาะทาง เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การดึงข้อมูลจากระบบอื่น หรือช่วยตัดสินใจเชิงธุรกิจครับ ครับเรื่องที่ สี่ นะครับ Developer Feature ครับ Anything LLM เนี่ยมี Full Developer เอ พี ไอ ที่เปิดโอกาสให้นักพัฒนาสามารถเชื่อมต่อ หรือขยายความสามารถของระบบไปยังแอปพลิเคชันอื่นได้อย่างอิสระ มี Embeddable Chat Widget ที่สามารถฝังแชทบอทเข้าไปในเว็บไซต์หรือระบบภายในได้ง่าย ช่วยลดเวลาในการพัฒนาครับ แล้วก็รองรับ Multi User Management ครับทำให้สามารถกำหนดสิทธิผู้ใช้งาน แยกบทบาท และบริหารจัดการผู้ใช้หลายคนได้ เหมาะสำหรับการใช้งานในระดับทีมและองค์กรครับ